ค่ะรุ่นใหม่มาใหม่นะคะ อันนี้ตัว bra top นะคะ จะมีสายนี่นะ มีสายเลื่อนแบบนี้นะคะ แล้วตัวบาร์เนี้ยจะมีจับจีบน่ารักนะคะ เวลาใส่ออกแนวสปอร์ตนิดนึงด้านหลังเป็นตะขออย่างนี้นะคะ ของเราทำให้เป็น free size แต่ว่าขยับไซส์ได้นะลูกค้า นี่ขยับอย่างนี้เป็นช่องอย่างนี้นะคะ คือขยับเข้าออกได้ตามอกเนาะ อกเจอประมาณ สามสิบ จนถึงประมาณ สามสิบเจ็ด ได้เลย ข้างในมีช่องใส่ฟองน้ำแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเราอาจจะให้ฟองน้ำไปด้วย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ฟองน้ำใหญ่เล็กเงี้ย สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกแบบนี้นะคะ ตรงสายก็ปรับได้อย่างนี้นะ มาคู่กับกางเกงเอวสูงรุ่นนี้จะปิดปิดหน้าท้องใส่แล้วคือเข้าทรงสวยเลย มีซับในให้ทั้งตัวนะคะ เย็บอย่างดีเลยแบบนี้นะ รุ่นนี้เราทำเป็นเซตสามชิ้น มีกระโปรงให้ด้วยนะคะ เป็นกระโปรงสั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอวต่ำนะคะ ตรงขอบใส่ยางสองนิ้วคือใส่แล้วกระชับกระชับตัวเลย